สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเว็บซื้อ ID rare ๆมาแนะนำนะครับผม และก็มีแฟนเพจซื้อขาย ID มาแนะนำด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่เลยนะครับผมสำหรับราชดงช็อปเรนเจอร์นะครับมี ID เน้น collabo ขายเต็มไปหมดเลยนะครับ มันเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่หากลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนนี่เลยนะครับไลน์เรนเจอร์ชมรมดองตัวป้ายเหลืองซื้อขายแลกเปลี่ยนไทยแลนด์มาเข้ากันเยอะๆนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับก็ใครสนใจเติมเกมราคาถูกก็ไปเติมกันได้นะครับสำหรับ Ruby ธรรมชาตินะครับผมเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันโดยผมเองนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะมาเผา <laughs> เราจะมาเผาตั๋วกันนะครับ ตั๋วอีเวนต์นะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้มีกี่ใบแล้วนะครับพอดีผมแคปไว้ประมาณ 999 เลขมันสวยดี ตอนนี้ก็ไปฟาร์มเพิ่มมาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ไม่รู้มีกี่ใบแล้ว 1,136 ใบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเผาให้หมดเลยนะ เพื่อบางคนสงสัยว่าเอ้ยไอตั๋วตรงเนี้ยมันได้มาจากไหนนะครับ ก็เวลาเราไปเล่นเนี่ยครับตามนี้เลย พวกเนี่ย stage หลัก stage พิเศษ stage จุติหอคอยอนันต์สำเร็จนะครับ มันจะ drop มาให้เรา 1 ชิ้น 1 ชิ้น 1 ชิ้น แล้วแต่เราจะเล่นตอนไหนนะครับ ซึ่ง rate การ drop เนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าเอ้ยมันจะ drop เมื่อไหร่ หรือเราต้องเล่นแบบเอ้ยขั้นต่ำขนนกอะไรยังไงผมไม่รู้นะแต่ผมรู้ว่าแค่เอ้ยเราไปเล่นเคลียร์สำเร็จเนี่ยแล้วมันก็จะ drop มา อย่างผมเนี่ยผมนะครับฟาร์มขนนกทุกวันนะ ผมได้วันละ 2,000 ขนนะครับ ใครที่ไม่รู้ว่าผมเอาขนนกมาจากไหน 2,000 เนี่ย เดี๋ยวลองไปดูคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะแปะรูปไปให้นะนั่นผมเอาวิธีเนี่ยได้วันละ 2,000 2,000 แล้วผมก็ไปฟาร์มด่านนี่เลยนะครับ stage หลัก stage หลักด่าน 419 นะครับ มันเป็นการลงทุนนะ ผมมองว่าคุ้มนะครับ นี่ ก็คือเราเอาขนนกที่ได้ทั้งหมดเนี่ยมาฟาร์มด่าน 419 นะครับ มันก็จะได้ของรางวัลพวก gem อย่างเงี้ยเราก็สามารถเอาไปทำ P100ได้ แต่ไอ้2ตัวเนี้ยก็เอาไปย่อยทิ้ง ย่อยมันก็ไม่น่าเกลียด มันเอาไป up ก็ได้ หรือเอาไปย่อยก็ไปขาย มันก็จะได้เหรียญมาเพิ่ม และอันที่สำคัญก็จะเป็นนี่เลยกบ 8 ดาว เดี๋ยวเปิดให้ดูมีกี่ตัว แล้วก็ได้ rune นะครับเนี่ย rune สีแดง แล้ว <laughs> ผมฟาร์มเนี่ยนะครับน้ำแข็ง พายุนะ นี่พายุน้ำแข็งไฟเนี่ย โอ้โห มี 200ไฟชิ้นเลยเห็นไหม <laughs> ผมก็นั่งฟาร์มกันไปนะ ก็ถือว่าเอามาเก็บไว้ใช้ได้อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะว่าผมมีกบนะครับ กี่ตัวนะครับก็คือผมเอาไปทุ่มไง เอาไปทุ่มแล้วก็ฟาร์มมา มันก็ได้ของตอบแทนนะ ได้เยอะนะ ได้เวล ได้เงินนะครับ อย่างที่ผมบอกนะว่าควรเล่นวันเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ทุกอย่างคูณ2นะครับ buff เหรียญคูณ2เวลคูณ2นะครับทำให้เลเวลเรา up ด้วยนะครับ ได้พวก ranger ได้เวล ได้เหรียญนะได้พวกวัตถุดิบพวกนี้อีกนะครับ มันมีแต่คุ้มกับคุ้มนะ <laughs> นะครับ อันนี้มีแต่คุ้มกับคุ้มนะ ผมแนะนำเลยว่า เอ้ย มีขนนกเนี่ย แบบแต่เราไม่ได้โฟกัสวิ่งมาก เราอยากเอาไปทำอะไรนี่เลย เอาไปฟาร์ม rune ฟาร์มตัวทำ P100เนี่ยดี แล้วพอเวลาเราฟาร์ม rune ฟาร์ม P100มันก็จะได้พวก stage ตัววิ่งมาเยอะๆ เราก็เอาไปย่อยทิ้งประมาณนั้นนะครับอันนี้นี่เดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะครับสำหรับ ranger ธรรมดานะครับ เอาเป็นลีโอนาร์ดนะครับ นี่ โอ้โหเราไม่นับกบเขียว <laughs> เอ้ยเราไม่นับกบแดงนะครับอันนี้เรานับเฉพาะกบเขียวนะครับ นี่เราเอากบไอ้นี่แดงออกกบแดง8ดาวเอาเฉพาะกบเขียวว่ามีกี่ตัว ผมก็ใช้ขนนกไปเยอะอ่ะน่าจะหมื่นสองหมื่นแล้วมั้งที่ฟาร์มไปนะไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ได้มาทั้งหมด106ตัวนะครับตอนนี้โอ้โห106ตัวเลยนะถือว่าเยอะนะมันเป็นระดับ8ดาวด้วยนะครับเวลาเราเอาไปอัพพวก Ranger 9ดาวอะไรเงี้ยฮะเดี๋ยวรอมันจะได้แบบไม่เปลืองวัตถุดิบในคลังด้วยก็เราสามารถเก็บเอาไปอัพพวก9ดาวบางคนจะปั้น9ดาวเป็น180ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่ามันต้องใช้พวกวัตถุดิบเยอะนี่ไงเราก็ฟาร์มเก็บไปอัพได้นะครับอีกส่วนหนึ่งเลยนะครับก็เป็นแบบ rune ศักยภาพสีแดงเดี๋ยวเปิดให้ดูผมใช้ไปเยอะนะก็ฟาร์มกันมาอีกนะครับเดี๋ยวดูตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วนะครับมี356ชิ้นแล้วเห็นไหมจะครบ500อีกแล้วนะครับเอาไปอัพเป็นเพิ่มพลังโจมตีให้ Ranger พวกสายไหวพริบสายว่องไวนะครับสบายๆโอเคนะครับผมก็มาต่อกันเลยนะครับสำหรับ stage event นะครับก็เดี๋ยวเรามาละลายนะครับเนี่ยมาใช้ตั๋วเนี่ยพันกว่าใบเนี่ยเอาให้หมดนะฮะนี่ 1,136 ใบใช้ให้หมดนะครับ ก็มันเป็นด่านธาตุน้ำนะครับด่านชนะธาตุคือธาตุไม้เพราะฉะนั้นเราควรหลีกเลี่ยงเอาธาตุไฟออกนะครับ ควรเอาธาตุไฟออกหรือว่าจะเอาธาตุน้ำเสมอธาตุลงไปก็ได้แต่ควรหลีกเลี่ยงธาตุไฟยกเว้นแบบ ไฟมันจะเก่งจริงๆเพราะฉะนั้นการเลือกตัวเนี่ยให้เลือกเป็น น้ำกับ ไม้นะครับเพราะว่า ไฟแพ้ธาตุลำบากนะครับ นี่เลยเอาน้ำกับไม้เนี่ยนะครับช่วยได้เยอะนะครับเอาไปเลยนะฮะนี่กบบินเอาไปด้วยนะครับผมอุตส่าห์ปั้นมา <laughs> เอาเข้าทีมนี่ฮินาตะนี่ฮินาตะนะครับเกียร์ดีนะครับเอาแทนก๊อปปี้ไปเลยนะครับเป็นธาตุไม้ชนะธาตุน้ำด้วยมูลดุริยางเอาไป buff วิ่งได้นะครับ buff วิ่ง buff อะไรแทนธาตุน้ำไปสักตัวหนึ่งบอสดิสโก้เป็น buff วิ่งผมไม่ถอดเนาะบาวมายากลไปนะครับ มันชื่อมูลอะไรนะมูลโฮมรันอะไรสักอย่างอะไรครับทุกคน <laughs> นี่นะครับเห็นไหม Ranger ประจำเดือนเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับที่มันเป็นรูปขีด ขึ้นไปก็คือมันจะเป็นตัว buff นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว buff ใส่ไปเลยนะครับตัว buff มันจะทำให้เราได้คะแนนวิ่งมากขึ้นอาจจะเล่นแค่140นะครับอย่างด่านวิ่งเนี่ยนะครับพยายามใช้แบบพวกว่องไวไหวพริบเยอะๆนะ แล้วก็ใช้เป็นตัว buff เพราะว่ามันจะตีป้อมแรงนะครับสำหรับว่องไวไหวพริบนะครับมันจะตีป้อมแรงนะครับแบบตีป้อมแล้วยิ่งเป็นชนะธาตุนะแป๊บเดียวเรียบร้อยนี่ครับโอเคผมอัพเป็นล่างนี่เลย ultra นะครับจะเล่นแค่140พอนี่เราได้กบ <laughs> เราได้กบกันมาพึบพับเลยนะครับสำหรับกบ8ดาวนะครับ8ดาว ไม่ใช่นะ8ดาวปกติเนาะนี่เราก็อัพไปเลยนี่2ตัวก็ max แล้วเห็นไหม <laughs> ผมบอกเลยว่า9ดาว max อะหมูหมูนะ ไม่ยากขนาดนั้นหรอกนะครับวัตถุดิบเราพร้อมอ่ะอันนี้ก็เป็นสายไวพริบเหมือนกันนะครับสายไวพริบนะครับใส่ไปเลยนะครับไม้กระทาปล่อยตัวไว ใส่ไปเลยนะครับไม้กระทาปล่อยตัวไวนะครับแต่ stage event มันไม่ได้มันปล่อยได้แค่ตัวเดียวอาจจะเน้นเป็นทาง damage ไปเลยก็ได้นะครับแต่อันนี้คือพื้นฐานนะครับ กระเป๋าออก skill นะครับ ไม้กระทาปล่อยตัวไวรองเท้ารถแร่กระเป๋าออก skill อันนี้คือพื้นฐานนะครับแต่ ranger เดือนนี้แร่1,300เยอะอยู่แต่ก็ยังอยากให้ลดแร่อยู่สักจุดหนึ่งก็จะช่วยได้เยอะนะครับเดี๋ยวผมขออัพกระเป๋านิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับคือผมเล่นระดับยากมากผมจะกดคูณ10ไปเลยนะครับระดับยากเดี๋ยวมาดูแต่ละระดับนะครับระดับง่ายเนี่ย2ใบ ระดับกลางนะครับก็คือปกติสีส้ม3ใบ ส่วนระดับยากสีแดงนะครับ ก็4ใบนะครับส่วนเรื่องระดับพวกนี้ผมอยากให้เล่นพอเหมาะสำหรับ ID เราแบบ ID ไหนที่แบบอุ้ยเราไม่ไหวระดับยากก็อย่าไปเล่นเล่นแค่กลางพอกลางไม่ไหวก็เล่นแค่ง่ายอย่าง ID สมัครใหม่เล่นแค่สีเขียวก็พออย่าไปดันทุลังเล่นสีส้มสีแดงมันได้คะแนนน้อยนะครับเราเล่นที่เราไหวถ้าเรายิ่งไหวด้านไหนมันจะได้คะแนนเยอะตามนั้นนะครับ นี่มันจะใช้รอบละ40ผมมีอยู่ 1,136 ใบเดี๋ยวดูดีว่าได้ทั้งหมดกี่รอบอันนี้เราจะเล่นโดยไม่ใช้ขนนกเลยนะใช้แค่ตั๋วนะครับได้กี่รอบโอ้โหได้แค่28รอบเองนะครับ28รอบเนี่ยผมแบบถ้าเทียบเป็นขนนกนะ คือ40ใบเนี่ยนะครับเท่ากับ200ขนนกเนาะเราเทียบกันแบบกลมๆผมมีเล่นได้28รอบใช่ปะก็เอา28เนี่ยนะครับ คูณ200ไปนะครับ คูณ200ขน ก็เท่ากับ 5,600 ขนนะครับซึ่งมันไม่คุ้มกับการเอาขนนกจริงๆไปเล่นนะครับเพราะว่าผมใช้ขนนกเนี่ยหมดไปประมาณ 10,000 กว่าๆแล้วนะครับในการฟาร์มได้ตั๋วมาแค่ 1,000 แต่อันเนี้ยผมมองว่ามันเป็นส่วนเสริมซะมากกว่านะผมมองว่าเป็นส่วนเสริมแต่ถ้าใครจะวิ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นความรู้เนาะแบบเฮ้ยวิ่งเนี่ยเอาขนนกดิบๆยัดไปเลยไม่ต้องไปเอาขนนกไปฟาร์มด่านให้มันได้ตั๋วซึ่งมันอาจจะไม่คุ้มและก็ไม่คุ้มเท่าไหร่อันนี้ก็ถือว่าเป็นทดลองให้ดูเนาะก็ ผมเทียบไปนะ 5,600 เนี่ยผมใช้ขนนกจริงๆเนี่ยหมดไปประมาณ10,000 กว่าๆนะครับแต่มันแล้วแต่จุดประสงค์นะคือที่ผมฟาร์มเนี่ยมันดีตรงที่แบบเฮ้ยโอ้โห ผมได้หลายๆอย่างนะครับอย่างแรกเลยผมได้รูนสีแดงได้กบได้นู่นได้เวลได้เหรียญได้เต็มไปหมดเลยมันก็แล้วแต่คนจะวางแผนกันนะครับอันนี้ผมเล่นธรรมดาเนาะรอบเดียวให้ดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยฟาร์มทิ้งไว้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า28รอบเนี่ยผมจะได้ของรางวัลขนาดไหนจะได้คะแนนขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะนี่นะครับเดี๋ยวผมอยากรู้ตัวบินด้วยว่าตัวบินมันจะตีป้อมแรงไหมอุ้ย ก็มันเป็นธาตุน้ำอ่ะเนาะ ใช่เป็นธาตุน้ำทุกอย่าง auto หมดเลยนะผมปล่อย auto เลยนะครับ นี่เดี๋ยวดูกันว่าจะวิ่งได้กี่เมตรนะผมน่าจะประมาณ400ตัวกว่าแล้วมั้งนะครับอยู่ประมาณเนี้ยแหละผมไม่ไปไหนไกลแล้วครับ นี่เห็นไหมมันจะตีป้อมแรงนะเน้นเป็นพวกไหวพริบว่องไวนะครับยิ่งเป็นธาตุไม้ยิ่งดีพวกเอมิเลียอะไรเงี้ยมันจะตีน้ำแรงนะครับผม ตีน้ำแรงแบบแรงมากนะครับแล้วป้อมพวกเนี้ยหายยิ่งเป็น damage 3เท่าใส่เกียร์ต้องใส่เกียร์ดีด้วยนะทุกคนถ้าใส่เกียร์ไม่ดีอาจจะลำบากหน่อยนะครับนี่แล้วเวลาตีป้อมพังมันก็จะบวกทุก5วิ1ป้อมจะบวกให้เราทุก5วิเห็นไหมก็จะได้เพิ่มมาก็ทำให้เราวิ่งได้ไกลมากขึ้นนะครับแต่ผมน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ <laughs> ไม่น่าไปไหนไกลนะฮะ400ต้นๆนะครับ400ต้นๆประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับต้องใช้ buff วิ่งเยอะๆนะจะได้วิ่งได้เร็วมากกว่านี้นะครับทำให้ ranger แบบทั้งทีมมาซ้อนกันประมาณนั้นมันจะได้แบบไปทะลวงป้อมได้ไวๆนะครับตอนนี้ผมมี100,000นะครับ1หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนผมมี100,000ตีไปกลมๆผมมี100,000คะแนนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเฮ้ยผมเล่นครบเนี่ยผมจะได้ของรางวัลถึงตรงไหนนะครับคะแนนรวมตรงนี้เนาะและอันดับเนี่ยจะอยู่ตรงไหนนะครับอันตอนนี้อันดับ10,000 12,000นะครับโอ้โหถือว่าไกลเพราะว่าเดี๋ยวกิจกรรมมันจะหมดแล้วนะครับเราต้องรีบฟาร์มเอาแบบเนี่ยนะครับพวกตั๋วอะไรเยอะนะตั๋วตรงนี้นะครับเก็บไปสุ่มพวก collabo ได้นะครับไปเดี๋ยวไปรุ่นไปเล่นกันนะครับทั้งหมด28รอบนะครับ คูณ10ไปเลยทีนี้นะครับ อันนี้ใช้ขนนกแหละอ่ะ28รอบไปลุยอ่ะเดี๋ยวมาเจอกันตอนฟาร์มเสร็จนะครับละลายขนนกให้หมดไปเลยนะครับ ไม่ใช่ละลายขนนกละลายตั๋วให้หมด <laughs> มาไว้เจอกันตอนเล่นเสร็จเดี๋ยวไปหาอะไรทำก่อนนะครับโอเคนะครับผมก็มาต่อกันเลยอันนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ stage วิ่งนะครับโอ้โห 1,000 ตั๋วนี่มันหมดไวจริงๆเนาะ <laughs> ผมออกไปหาอะไรกินเอาประมาณ 30-40 นาทีนะคือผมฟาร์มละลาย 10,000 เกือบประมาณ 10,000 คนถึง 15,000 นะ ได้ตั๋วมาประมาณ 1,000 กว่าใบก็แป๊บเดียว <laughs> ใช้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะแต่ก็ดีมันก็สะดวกดีนะสำหรับระบบทวีคูณ10นะครับที่ใช้ขนนกเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ได้คะแนนมากขึ้นมันก็ประหยัดเวลาแต่อาจ จะต้องหาขนนกเยอะหน่อย <laughs> ประมาณนั้น เพราะว่ามันทวีคูณนะครับใครที่มีขนนกเยอะๆหรือเป็นสายเติมก็สบายเลยยัดไปได้เลยไม่ต้องมานั่ง auto ทีละรอบทีละรอบอะไรเงี้ยเนาะก็สบายไปนะครับโอเค รอบสุดท้ายของเรานะครับเรียบร้อยก็ขนไม่ใช่ขนดิ ตั๋ววิ่งนะตั๋ว stage วิ่งเราอุ้ยได้ 53,000 เยอะนะผมถือว่าเยอะนะครับน่าจะเป็นที่เราใส่ตัว buff หยุดตัว buff มันก็คูณไปด้วยนะครับอ่ะคือถ้าคนสงสัยว่าเอ้ยทำไมมันยังอยู่พันตั๋วเนี่ยหรือว่าขนนกบางคนเล่นขนนกใช่ไหมสงสัยว่าเอ้ย ทำไมขนนกยังอยู่ทำไมตั๋ววิ่งยังอยู่ในเมื่อเราวิ่งมันครบกำหนดแล้วคือมันเป็น bug เฉยๆแค่เรากดออกไปนะครับ กดออกไปนะครับแล้วกดเข้าไป stage วิ่งใหม่ก็หายแล้วเห็นไหมก็เหลือ12ใบแล้วนะเดี๋ยวมาคำนวณกันนะครับตอนแรกผมมีคะแนนอยู่ประมาณ 100,000 100,000นะโอ้ได้มาเยอะเหมือนกันเนาะ1 ล้านเลยมั้งเนี่ยตอนแรกผมมีประมาณ 100,000 วะ110,000นะครับ อ่ะเอาคร่าวๆเนาะ110,000นะครับลบกับอีกประมาณอันนี้เท่าไหร่หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านลบประมาณ1.6 ล้านนะครับก็เอาตีกลมๆประมาณ150,000อ่ะ ผมเล่นมาได้มาเอ้ยไม่ใช่150,000เล่นได้คะแนนมาประมาณ1.5 ล้านนะครับ28รอบหาร28นะครับเพราะว่าเราเล่น28รอบก็เท่ากับ ใน1รอบเนี่ยผมวิ่งได้ประมาณ50,000นะครับ53,000นะคะแนนประมาณ53,000ใน28ครั้งอันนี้ก็คือคร่าวๆเนาะ ก็เอา1 ล้าน 1.5 ล้านไปหาร28ก็ประมาณรอบละ53,000ประมาณนั้นนะครับก็ตอนแรกผมอันดับ 12,000ก็ขึ้นมา 9,000 เองนะครับก็ ถือว่าตึงเหมือนกันเนาะวิ่งรอบนี้นะครับแต่ก็อุ้ย ก็ได้โอ้ยมันก็เยอะเหมือนกันเนาะเดี๋ยวไปดูนะครับสำหรับรางวัลตรงนี้เนาะว่าได้อะไรกันบ้างผมอาจจะวิ่งประมาณสัก2ล้านนะเอาไอ้นี่นะกบดำ1ตัวนะครับประมาณนั้นนะเดี๋ยวไปดูกันว่าได้ของรางวัลอะไรกันมาบ้างนะครับตั๋วคัมภีร์แล้วก็เคี่ยวกันว่าได้มาทั้งหมดกี่อันนะครับ เงินผมไม่นับเนาะเงินเดี๋ยวเป็นของแถมแล้วกันนะครับอ่ะตั๋ว32ใบนะครับก็ได้มาประมาณ 7-8 ใบนะครับผม เดี๋ยวไปดูคัมภีร์กับเคี่ยวกันนะครับอันนี้ใครที่ไม่ค่อยมีเกียร์7ดาวไม่จำเป็นแต่คนที่มีจำเป็นได้มาประมาณ600ก็ประมาณ300คัมภีร์เนาะได้เคี่ยวมาอีก50เคี่ยวเนาะเพราะว่าตอนแรกเรามี130ประมาณนั้นนะเฮ้ยก็ถือว่าได้นะถือว่าได้นะครับโอเคนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะมาละลายตั๋ววิ่งนะครับ 1,000 1,000 นะ 1,000 นะครับ 1,000 กว่าใบก็เวลาแป๊บเดียวนะครับก็สรุปคลิปนี้นะครับใครที่อยากจะเล่นวิ่งนะครับแบบเฮ้ยผมจะเอาขนนกเนี่ยไปฟาร์มแบบผมไหมเพื่อให้ได้ตั๋วมาเล่นต้องโฟกัสก่อนนะทำแบบผมได้ก็คือถ้าเอาขนนกเนี่ยไปฟาร์มด่านมันจะได้พวกตัว ranger พวกเงินพวกเวลเห็นไหมตอนนี้ผม U64 แล้วเห็นไหมก็จะได้พวกของพวกนี้เพิ่มมาแต่ถ้าคุณอยากได้คะแนนดิบๆแบบจาก stage วิ่งเอาขนนกไปทุ่มจะดีกว่าเพราะว่าผมฟาร์มตั๋ว 1,000 กว่าจะได้เนี่ยผมหมดไปประมาณขนนกประมาณ 10,000 กว่าขนน่ะ 14,000 15,000 ขนนะถึงจะได้มาแค่พันตั๋ววิ่งเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเอา 10,000 ขนนกหรือ 15,000 เนี่ยไปเล่น200รอบมันจะคุ้มกว่าอันนี้ถือว่าทดลองให้ดูด้วยกันเนาะเพราะว่าผมคำนวณให้แล้วว่า28รอบเนี่ย40เนี่ยมันตีเป็น200เนี่ยมันได้แค่ 5,600 น้อยนะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ก็ถือว่ามีข้อมูลเล็กน้อยไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ